อย่าไปทำอะไรตามกระแสตามคนอื่นเขาเห็นเขาว่าอันนั้นดีอันนี้ดีพอเราไปทำมันอาจจะไม่ดีก็ได้บริวารมีปัญหาบริวารสร้างปัญหาให้อะไรแบบเนี้ยเห็นถึงลิ่มเลือดเห็นถึงอาการของการอุดตันของเส้นเลือดอะไรเป็นแฟนกันแต่มาทะเลาะกันเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ด้วยกันยังไงใช่ปะใจเขาใจเราเราที่ไหนมีพญายมก็ลองไปไหว้ท่านก็ได้ฝากดวงชะตาเนาะ ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกันอีกแล้วการอ่านดวงชะตารายเดือนเดือนนี้เป็นเดือนสิงหา วันนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่สำรับที่333ไม่ได้ให้หวยนะ วันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ เอาจริงปีนี้เหนื่อยเหมือนกันเนาะ อ่านดวงชะตามานี่โอ้โหแต่ละคน ต้องสู้ชีวิตวิ่งสู้ฟัดไม่เป็นไร ยังไงเราก็จะรอดไปด้วยกันวันศุกร์ อาจจะพูดแบบขยับปากน้อยหน่อยนะไม่ใช่ ไปถอนฟันมานะพูดไม่ชัด เพราะว่ามันยังไม่หายดี อ่ะวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ เปิดไพ่มาด้วยอะไรสามดาบปักหัวใจฉึก วันศุกร์ไปทำอะไรมา โอ้โหเป็นร้านขายดาบหรือไงวันนี้ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่า เดือนสิงหาคมเนี่ยให้ระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยเนาะให้ระวังเรื่องของเนี่ยโรคความดันหัวใจโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดต่างๆหรือว่าบางคนมีอาการปวดแขนปวดหลังปวดตัวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้แพ้อากาศหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาบอกว่าสุขภาพสำคัญระวังโรคเกี่ยวกับการเนี่ยปวดป่วยจนนอนไม่หลับหรือว่ามีอาการเป็นแบบว่าบางคนเหมือนที่บอกว่าเจ็บตรงไหนสักตรงจนนอนไม่หลับหรือว่าบางคนถึงกับขั้นต้องผ่าตัดเลยนะ ต้องรักษาแอดมิดผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาเนี่ยให้ระวังเรื่องของสุขภาพให้มากเลยคนเกิดวันศุกร์สุขภาพแล้วก็เรื่องเงินที่จะมีปัญหาเขาบอกนะ อาจารย์เปิดคลิปมาก็รู้สึกวันศุกร์เครียดแล้วไม่ต้องเครียดเดี๋ยวดูให้ว่ามันจะไปทิศทางไหนดีก็ให้ระวังไว้แล้วกันเนาะในเรื่องของการอย่าเมาแล้วขับรถด้วยคนเกิดวันศุกร์นะอย่าชะล่าใจว่าแบบเฮ้ยเราดื่มนิดเดียวเรากินนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเดือนนี้มันจะกระทบกระเทือนหลายอย่างบอกแล้วว่าสุขภาพสำคัญที่สุดหัวใจภูมิแพ้เบาหวานโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดต่างๆเรื่องกับการนอนไม่หลับอาการปวดปวดหลังปวดตัวปวดเอวปวดไหล่เรื่องกับการลงทุนการเงินในเดือนนี้สิงหาคมตั้งแต่วันที่1สิงหาคมไปจนถึงช่วงประมาณวันที่20สิงหาคมไม่แนะนำให้คนเกิดวันศุกร์ลงทุนอะไรเลยเพราะว่าเขาบอกว่าระวังกระทั่งปัญหาเดิมปัญหาเก่า คนที่ลงทุนมาอยู่แล้วก็ระวังมีปัญหาในช่วงของเดือนนี้การเงินที่คิดว่าจะได้มันก็กลับไม่ได้อะไรเงี้ยมีคนบอกจะให้เงินหรือว่าสัญญาไว้ว่าจะได้หรือว่าถึงวันที่ต้องแบ่งเงินกับหุ้นส่วนหรืออะไรเงี้ยมันกลับกลายเป็นว่าเอ้ยมันไม่ได้แบ่งว่ะมันถูกเลื่อนออกไปอะไรเงี้ยหรือว่าใครลงทุนทำกิจการทำธุรกิจอะไรบางอย่างมันกลายเป็นว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มหุ้นส่วนบอกว่าเฮ้ยมันต้องลงทุนเพิ่มนะหรือว่ามันต้องทำอันนู้นอันนี้เพิ่มนะกลายเป็นว่าจากที่จะได้เงินกลายเป็นเสียเงินแทนเพราะฉะนั้นให้พิจารณาให้ดีว่าเฮ้ยไอ้ที่เราทำอยู่มันจะทำเงินให้เราจริงหรือเปล่าหรืออย่าไปทำอะไรตามกระแสตามคนอื่นเขาเห็นเขาว่าอันนั้นดีอันนี้ดีพอเราไปทำมันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นอะเรื่องการเงินการลงทุนให้โฮไว้ก่อนให้รอไว้ก่อนถ้าจะทำจริงๆรอให้พ้นวันที่20สิงหาคมเป็นต้นไปการลงทุนอะไรทุกอย่างมันถึงจะกลับมาดีขึ้นสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยเขาบอกว่ามันจะวุ่นวายเรื่องคนค่อนข้างมากมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งมีคนเข้ามีคนออกมีคนย้ายหรือว่าอยู่ดีๆเราเองนี่แหละถูกสั่งย้ายหรือให้ไปทำงานที่เราแบบไม่ได้อยากทำอะไรแบบเนี้ยก็อดทนไปก่อนตรงไหนที่มันพอทำได้ก็ทำไปก่อนเนาะเขาบอกว่าเนี่ยระวังปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างปัญหาเพื่อนร่วมงานหรือปัญหาเกี่ยวกับในองค์กรเนี่ยแหละที่เกิดความวุ่นวายมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนตำแหน่งมีการเปลี่ยนหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความไม่เสถียรไม่แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวปลายเดือนจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินการลงทุนหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวปลายเดือนจะมีลูกค้าเก่าๆกลับมาจะมีคนเก่าๆแนะนำคนกลับมาให้ใช้บริการกับเราหรือกระทั่งคนที่ทำงานประจำเขาบอกว่าสิ้นเดือนถึงจะดีถึงจะเกิดความร่วมมือร่วมใจถึงจะแบบว่าอะไรอะไรที่มันไม่เป็นไปตามที่คิดมันจะเป็นไปตามที่คิดความวุ่นวายมันจะมาค่อนข้างมากเลยแต่เหมือนที่บอกวุ่นวายเรื่องคนหรือบางคนอ่ะอาจจะมีคนที่ช่วยงานอยู่ลาออกหรือแบบเนี่ยบริวารมีปัญหาบริวารสร้างปัญหาให้อะไรแบบเนี้ยถึงบอกว่ามันมารุมเร้าหลายๆอย่างตอนแรกอาจจะไม่ป่วยแต่พอมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเลยอาจจะป่วยก็เป็นไปได้เพราะว่าความเครียดก็สำคัญที่ทำให้เราไม่สบายทำให้เราป่วยแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังอ่ะบางอย่างเราคิดมันเป็นโรคไกลตัวอย่างโรคหัวใจหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โรคไกลตัวแล้วนะเดี๋ยวนี้อาจารย์เห็นคนที่อายุน้อยๆยังมีอาการเป็นโรคหัวใจเลยเพราะฉะนั้นอย่านอนดึกพยายามพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะใครที่ชอบดื่มน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ว่าพยายามหันมาดื่มน้ำเปล่าให้เยอะๆเพราะว่าเห็นถึงลิ่มเลือดเห็นถึงอาการของการอุดตันของเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะให้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเลยคนเกิดวันศุกร์ในเดือนนี้ตั้งเป้าไว้เลยว่าเดือนนี้ฉันต้องกินน้ำกี่แก้วแล้วก็กินเข้าไปให้มันไปทะลุทะลวงหรือว่ากินกระเทียมให้มันแบบไปลดไขมันลดคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวระวังหมาแมวป่วยไข้ไม่สบายถึงขั้นแบบ ไม่รู้นะนั่นแหละก็พาไปรักษาเอาแล้วกันเนาะถ้าเราไม่ได้ป่วยสัตว์เลี้ยงเราอาจจะป่วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะแล้วก็เหมือนที่บอกอย่าเมาแล้วขับตอนกลางคืนอย่าดื่มเหล้าแล้วก็ขับรถอย่าคิดว่านิดหน่อยไม่เป็นไรกินอยู่ที่บ้านจ้ะจะได้ไม่ต้องขับรถเนาะนั่นแหละส่วนเรื่องของความรักเนี่ยระวังเขาเรียกว่าระวังมีปัญหากับคนรักด้วยเรื่องของการเงินด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วกันนะก็เขาเรียกว่าอะไรก็พยายามคุยกันตกลงกันให้ดีอย่าแบบว่า อย่าเอาเรื่องเงินมาทะเลาะกันเลยเพราะยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันเนาะมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องช่วยกันแก้เป็นคู่กันแล้วอะเรื่องของการเงินมีอะไรก็แบ่งเบาภาระหรือมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆคุยกันอย่าทำให้มันอย่าทำให้เรื่องเงินมาทำให้เราทะเลาะกันเลย มันดูแย่นะอาจารย์ว่าเป็นแฟนกันแต่มาทะเลาะกันเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ด้วยกันยังไงใช่ปะใจเขาใจเราเราดูซิว่าคู่เรารับภาระหนักไหมเราพอจะช่วยแบ่งเบาอะไรได้บางทีอย่าคิดถึงแต่มุมมองของตัวเองเนาะเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยปลายเดือนดีปลายเดือนดีแล้วอาจารย์ดีทุกเดือน <laughs> ก็เห็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าเรื่องการลงทุนแล้วก็ระวังไว้เนาะเรื่องของความรักคนโสดคนโสดมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเขาบอกว่าชอบใครรักใครแอบชอบใครให้ลุยเลยอย่ามัวแต่รักนวลสงวนตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเปิดให้โลกรู้ไปเลยว่าฉันชอบเขาฉันอยากได้คนนี้มาครอบครองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีโอกาสที่จะได้ผลสำเร็จเนี่ยคนโสดเนาะ อาจจะได้คู่ครองเป็นคู่ที่แบบเป็นผู้ชายอบอุ่นหรือเป็นผู้หญิงอบอุ่นรักสัตว์แล้วก็อาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะชอบใครก็บอกแล้วกันโดยเฉพาะเนี่ยจะเจอคู่เนี่ยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพ่อม่ายลูกติดพ่อม่ายหมาติดเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคู่ของคนเกิดวันศุกร์ได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่มีคู่เหมือนที่บอกไว้ว่ามันจะมีเรื่องบางเรื่องที่รู้สึกไม่เข้าใจกันแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องเงินเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจมีอะไรให้พูดจากันบางทีอ่ะคู่ของเราไม่รู้นะไม่พูดก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นอะไรเธอเป็นอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ช่วยกันประคับประคองบางทีอ่ะเขาบอกว่าคนล้มอย่าข้ามขนาดคนอื่นเวลาเรามองเห็นใน Facebook เห็นอะไรเรายังเห็นใจเขาเลยเรายังแบบอุ้ยคนนั้นคนนี้น่าสงสารเพราะฉะนั้นหันมามองคนข้างๆหน่อยไม่ใช่มัวไปสงสารคนทั่วโลกเลยแต่ว่าคนข้างๆนี่นอนร้องไห้แล้วลองดูซิว่าเฮ้ยเขาปกติสุขไหมชีวิตเรื่องของการเงินเขาเป็นยังไงเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสื่อสารกับคนข้างๆดูเนาะความรักมันจะได้กลับมาสดใสเหมือนเดิมเพราะตอนนี้เขาบอกว่ามันเหมือนกับเข้าใจยากไม่เข้าใจพฤติกรรมของแฟนตัวเองมึงเป็นอะไรวะอยู่ดีๆมึงเงียบมึงเป็นอะไรอยู่ดีมึงร้องไห้อีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะบางทีถ้าไม่รู้ก็ถามอย่าให้มันอะไรอะไรมันสายเกินไปใช่ป่ะเพราะฉะนั้นน่ะพยายามประคับประคองเรื่องชีวิตคู่ให้ดีเพราะอาจารย์เห็นนะมันต้องจะมีปัญหาหรือมันต้องจ่ายตังอะไรหรือเปล่าแล้วเขาอาจจะแบบว่าเกิดความทุกข์ไม่กล้าบอกกล่าวเราก็หยิบยื่นไปนิดนึงถึงจะยื่นบ่อยแล้วก็ยื่นอีกสักหน่อยแล้วก็ระวังเรื่องความใจร้อนแล้วก็เรื่องปากด้วยนะอย่าพูดอะไรแบบเขาบอกว่าคิดอะไรอย่าเพิ่งพูดนะคนเกิดวันศุกร์ในเดือนนี้คำพูดคุณนี่ทิ่มแทงแล้วก็เชือดเฉือนมากเพราะฉะนั้นอ่ะอดทนไว้ถึงแม้มันจะแบบใกล้ขาดใจตายแต่อาจารย์มองว่าน่าจะยังไม่ตายรักษาได้อยู่อย่างเงี้ย อ่ะเดือนนี้จะไหว้อะไรดีคนเกิดวันศุกร์ดวงชะตาถึงจะแบบว่ากลับมาดีขึ้นหรือว่าอะไรที่มันหนักจะได้เป็นเบาเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเครียดนอนไม่หลับเครียดเรื่องคนเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินเขาบอกว่าเดือนนี้จริงๆถ้าทำได้ให้ไหว้ฟ้าดินไหว้ฟ้าดินที่ไหนล่ะไหว้ฟ้าดินศาลเจ้าจีนก็ได้นะไหว้ฟ้าดินหรือว่าใครที่ทำได้ก็ไหว้ที่บ้านตัวเองนี่แหละธูป16ดอกเนาะตั้งโต๊ะไหว้ถ้าทำไม่เป็นก็ดูใน Google เอาหาดู YouTube เอาหรือว่าเหมือนที่บอกง่ายที่สุดก็ไปศาลเจ้าจีนก็ได้หรือที่ไหนมีพญายมก็ลองไปไหว้ท่านก็ได้ฝากดวงชะตาเนาะไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่าแต่เห็นท่านมาก็ลองไปฝากดูเพราะว่ามันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไงเราก็ลองอธิษฐานถึงท่านดูว่าไปเก็บคนอื่นก่อนอย่าเพิ่งมาเก็บข้าพเจ้าเลยอะไร <laughs> เขาบอกว่าให้อธิษฐานจิตถึงพญายมดูเนาะขอความเมตตาจากท่าน ไม่รู้ที่มีที่ไหนบ้างแต่ว่าถ้าที่เคยเห็นนะมีที่วัดผาซ่อนแก้วจะมีพญายมอยู่ตรงข้ามกับองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ตรงซ้ายมือเขาไม่ได้มีป้ายตั้งไว้นะแต่นั่นคือองค์พญายมนะก็ไปขอพรจากท่านได้ไว้วันหนึ่งก็จะทำคลิปเรื่องของวัดผาซ่อนแก้วเหมือนกันเดี๋ยวรอวันที่ว่างก่อนที่จะอัดก็เจ็บฟันก็ไม่ได้พูดอีก แล้วก็ใช้ที่มีศาลพระภูมิก็ไหว้ตายายที่บ้านตัวเองนี่แหละขอความเมตตาจากท่านอีกองค์หนึ่งที่แนะนำให้ไหว้คือปู่ฤาษีปู่ฤาษีอะไรก็ได้ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีตาวัวตาไฟอะไรอย่างเงี้ยใครที่มีครูบาอาจารย์เป็นองค์ปู่ฤาษีเดือนนี้ก็ฝากดวงชะตากับท่านได้เนี่ยขอพรท่านเนาะให้หนักกลายไปเป็นเบาให้ลูกผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้เนี่ยมีพญายมศาลตายายบ้านตัวเองเจ้าที่เจ้าทางหรือใครไม่มีศาลที่บ้านตัวเองก็ที่ทำงาน เขาจะมีศาลเจ้าที่เจ้าทางหรือหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไปไหว้บอกกล่าวก็ได้ข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้นี้เนี่ยขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของที่เจ้าของทางคุ้มครองดวงชะตาอย่าให้เจ็บให้ป่วยหรืออุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยท่านจะช่วยให้ได้นะเนี่ยไหว้ปู่ฤาษีนาล่อขอให้มีสติปัญญาขอให้คิดออกขอให้เฉลียวฉลาดขอให้ไม่หลงผิดมัวเมาอีกเรื่องนึงห้ามเล่นการพนันนะคนเกิดวันศุกร์เดือนนี้หมดเนื้อหมดตัวได้เลยนะคนที่เล่นการพนันแล้วแบบอยากเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่มากกว่าเดิมอีกเนี่ยอ่ะแนะนำแล้วไหว้ตั้งหลายอย่างเนี่ยมีครูบาอาจารย์อยู่กับตัวนึกถึงปู่ฤาษีไหว้ศาลตายายฝากดวงชะตากับองค์พญายมหรืออธิษฐานถึงท่านเนี่ยท่านไปหาที่อื่นก่อนอย่ามาเก็บผมเลยอย่ามาเก็บหนูเลยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ไหว้ฝาดินหรือว่าไปฝากดวงชะตาที่ศาลเจ้าจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจารย์ก็เชื่อว่ามันก็จะทำให้เรามีกำลังใจแล้วกันว่า ถึงจะมีคนทักว่าดวงมันมีปัญหาแต่ว่ามันก็มีทางแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ได้ไม่รู้ทำไปก่อนมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์มีสติแล้วก็บอกแล้วว่าอย่าพูดทุกอย่างที่คิดนะเดือนนี้มันจะทำให้คำพูดมันจะทำให้คนทะเลาะกันเพราะฉะนั้นอ่ะเราอย่าไปพูดอะไรให้มันเป็นแผลใจกับคนอื่นเลยเนาะอ่ะประมาณนี้เนาะขอให้คนเกิดวันศุกร์ผ่านพ้นเดือนสิงหาคมไปได้เหมือนทุกๆเดือนที่ผ่านมานะเป็นกำลังใจให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยไว้ให้ดีเนาะอ่ะสวัสดีค่ะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ